ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้า การยืนหยัดของหลินเยียน วันต่อมา นักประพันธ์เพลงทั้งหมดของ Starlight Music เปิดกลุ่มแชทของบริษัทข้อความแรกที่เห็นมาจากกู้เฉียงอวิน ยินดีด้วยตัวแทนหลินปิดได้หนึ่งออเดอร์ แม้ว่าหลังจากที่ทุกคนจะฟังเพลงยุทธจักรยิ้มเย้ยจบแล้วจะคิดว่าออเดอร์นี้สำเร็จราบรื่นแล้วแต่ก็เมื่อเห็นข้อความตรงหน้าก็ยังตกตะลึงอยู่บ้าง สำเร็จแล้ว ไม่ต้องแก้เลย ปกติแล้วจะต้องมี request ให้แก้อะไรทำนองนั้นไม่ใช่เหรอ ตัวแทนหลินสุดยอดจนส่งงานไปรอบเดียวจบ คำนับผู้ยิ่งใหญ่ คุกเข่าคารวะผู้ยิ่งใหญ่ ในสถานการณ์ปกติต่อให้อีกฝ่ายพึงพอใจในผลงานแล้วก็อาจเสนอความเห็นให้ปรับแก้เพื่อให้แต่ถึงสอดคล้องกับเป้าหมายของเกมที่พวกเขาสร้าง มีเพียงกรณีที่ความพึงพอใจแต่ถึงขีดสุดเท่านั้นพวกเขาถึงจะเลือกไปใช้โดยไม่ต้องการแม้แต่การปรับแก้ เห็นได้ชัด เพลงยุทธจักรยิ้มเย้ยนี้ก็คือผลงานที่ตรงตามความต้องการของพวกเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบไม่จำเป็นต้องผ่านการแก้ไขใดๆอีก จริงสิ ผู้ว่าจ้างรู้ไหมว่าเพลงนี้ตัวแทนหลินใช้เวลาเขียนออกมาเท่าไหร่ ถ้ารู้แล้วสีหน้าจะต้องตื่นเต้นสุดๆไปเลยล่ะมั้ง แต่ก็ไม่แน่หรอก ตอนแรกสมองของทุกคนก็ประมวลผลไม่ทันเหมือนกัน แต่หลังจากใคร่ครวญอย่างละเอียดรอบคอบก็มีคนเดาว่าที่ตัวแทนหลินทำออเดอร์เกมแนวกำลังภายในออกมาอย่างรวดเร็วเช่นนี้ได้ ก็เพราะก่อนหน้านี้เขาสะสมผลงานซึ่งยังไม่ได้ปล่อยออกไปเอาไว้ และในบรรดาผลงานที่เขารวบรวมไว้ก็น่าจะมีเพลงยุทธจักรยิ้มเย้ยนี้รวมอยู่ด้วย และเพลงนี้ก็ไปตรงกับสิ่งที่ผู้ว่าจ้างต้องการในเพลงพอดิบพอดี ฉะนั้นเขาไม่ได้สร้างสรรค์อะไรสักเท่าไหร่เพียงแค่แก้ไขเล็กๆน้อยๆก็ทำเพลงนี้ออกมาสำเร็จ ดังนั้นถึงได้ปรากฏเป็นภาพปาฏิหาริย์ในสายตาของทุกคน ฟังดูบังเอิญเหลือเกิน แต่เมื่อเทียบกับการที่ตัวแทนหลินเขียนเพลงอย่างยุทธจักรยิ้มเย้ยได้ภายในเวลาสั้นๆแค่นี้ ทุกคนคิดว่าสมมติฐานนี้สมเหตุสมผลกว่าอยู่สักหน่อย คนปกติจะไปเขียนเพลงได้เร็วขนาดนี้ได้ไหมล่ะ แน่นอนว่าไม่มีใครไปซักไซ้ไล่เลียงถามหาเหตุผลโดยละเอียดจากหลินเยียน เห็นได้ชัดว่าหลินเยียนเป็นคนที่ไม่ควรมีเรื่องด้วย เรียกได้ว่าบนหน้าผากแทบจะเขียนไว้สี่คำว่า ผมเย็นชามาก ฉะนั้นแล้วเมื่อไม่มีใครรู้จักเขาดีพอก็ย่อมไม่มีความกล้าพอที่จะปีนไปพูดคุยด้วย โดยเฉพาะเมื่ออีกฝ่ายยังอายุน้อยแต่มีตำแหน่งเป็นถึงมือทองในวงการประพันธ์เพลง แต่ถึงอย่างนั้น เมื่อทุกคนหวนนึกย้อนไปเมื่อวานกู้ตงถามตัวแทนหลินในกลุ่มว่าถนัดดนตรีแบบไหนตัวแทนหลินถึงกับตอบว่า แบบที่แพงครับ วันนี้มาคิดคิดดูแล้วทุกคนก็ยังรู้สึกชอบกลกับเหตุการณ์นั้นอยู่ อะไรคือแบบที่แพง คุณถนัดแค่แบบที่แพง เห็นได้ชัดว่าเสี่ยวกู้ตงถามถึงสไตล์เพลงไหนคุณไปตอบเรื่องราคาซะละ นี่เป็นความมั่นใจของบุคคลระดับเทพเซียนสินะ มั่นใจว่าสไตล์ไหนก็คุมได้อยู่หมัด แน่นอนว่าทุกคนก็ไม่ได้คิดจริงจังแต่อย่างใด สไตล์เพลงมีมากมายก่ายกองจะมีใครไปเชี่ยวชาญได้ทุกอย่าง บอกได้เพียงว่าตัวแทนหลินหยิงพยองใช้ได้เลยนับได้ว่าเป็นความใจกล้าบ้าบิ่นของศิลปิน ทว่าสิ่งที่ทุกคนกลัวไม่ใช่ความเย่อหยิ่งทะนงตนของหลินเยียน สิ่งที่ทุกคนกลัวก็คือหลินเยียนไร้ความสามารถ คนที่มีความสามารถต่อให้วางก้ามในบริษัททุกคนก็ยังรับได้ ไปหาออเดอร์ใหม่ดีกว่า เมื่อก่อนแผนกประพันธ์เพลงรับออเดอร์อย่างจำกัดเพราะกลัวว่าจะทำไม่สำเร็จ ทว่าในตอนนี้มีตัวแทนหลินแล้วความมั่นใจของทุกคนจึงเพิ่มขึ้นมา ถึงขั้นที่มีคนออกไปหาออเดอร์โดยที่ไม่คิดจะรับออเดอร์ไว้เองเสียด้วยซ้ำ การหาออเดอร์ในครั้งนี้เป็นการหามาให้ตัวแทนหลินทั้งหมด เห็นได้ชัดว่ากระบวนการในครั้งนี้ไม่ได้ราบรื่นเอาซะเลยเพราะถึงอย่างไรในฉีโจวสตาร์ไลท์มิวสิกก็ไม่ได้มีชื่อเสียงที่ดีสักเท่าไหร่ หลินเยียนคิดว่าตนจะเรียกรถไปบริษัทแต่ปรากฏว่ากู้ตงกลับมารอรับด้านล่างอาคารตั้งแต่เช้า ขอบคุณครับ หลินเยียนเอ่ยหลังจากขึ้นรถ กู้ตงพบเห็นหลินเยียนอีกครั้งอารมณ์ก็เปลี่ยนไปทว่าเธอก็ยังกระตือรือร้นเฉกเช่นที่ผ่านมา ที่นี่อยู่ไกลจากบริษัทถ้าคุณเรียกรถทุกวันคงไม่สะดวก เดิมทีงานของฉันก็คือรับผิดชอบดูแลตัวแทนหลินอยู่แล้วค่ะเข้างานหรือเลิกงานก็ต้องรับส่งคุณ หลินเยียนถาม หน้าที่เดิมของคุณคืออะไรเหรอครับ กู้ตงกล่าวกลั้วหัวเราะเดิมทีฉันเป็นผู้ช่วยผู้จัดการค่ะแต่บริษัทจ้างผู้ช่วยอีกคนหนึ่งไม่ไหว ตอนนี้ก็เลยมาเป็นผู้ช่วยของคุณเขาจัดการเรื่องของตัวเองได้ค่ะถึงยังไงงานของบริษัทก็ไม่นับว่ามากเขารับมือได้ หลินเยียนกระจ่างขึ้นมา หลังจากมาถึงบริษัท เขาเดินขึ้นไปเคาะประตูห้องกู้เฉียงอวิน รบกวนช่วยส่งข้อมูลของนักร้องในบริษัทให้ผมหน่อยนะครับจะเตรียมอัดเพลง กู้เฉียงอวินชะงักไป บริษัทเราจะหานักร้องมาจากไหน หลินเยียนเองก็ชะงักไปเช่นกัน บริษัทย่อยไม่มีนักร้องเหรอเนี่ย งั้นพอขายเพลงออกไปแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับบริษัทอีก ทันทีที่กู้เฉียงอวินเห็นสีหน้าของหลินเยียนก็พอจะเดาได้คร่าวๆจึงยิ้มคืนกล่าว นักร้องอยู่ในขอบเขตรับผิดชอบของผู้จัดการศิลปิน บริษัทเราไม่มีความสามารถแบบนั้นหรอกครับคุณอาจคุ้นเคยกับที่สำนักงานใหญ่มา หลินเยียนขมวดคิ้วเล็กน้อย พูดตามตรงเขาไม่ชอบส่งต่อให้คนอื่นทำเพลงให้ แม้ว่านี่จะเป็นเพลงที่ระบบให้ตนมาและราคาที่ขายเพลงนี้ก็เหมือนกัน ไม่มีทางได้รับเงินเพิ่มเพราะหลินเยียนไปเข้าร่วมกระบวนการอัดเพลงแต่หลินเยียนก็ยังมีความย้ำคิดย้ำทำกับเรื่องนี้อยู่ดี เขามักจะกังวลว่าคนอื่นจะทำเพลงนี้เสีย ฉะนั้นจึงต่อต้านเรื่องพวกนี้มาก ไม่ว่าจะพูดอย่างไรถ้าหากเพลงเหล่านี้ดับเพราะตนเองหลินเยียนย่อมรู้สึกว่าตนมีส่วนรับผิดชอบในความผิดพลาดนี้ ถึงอย่างไรในอีกโลกหนึ่งเพลงเหล่านี้ก็ถือกำเนิดขึ้นจากความอุตสาหะของคนอื่น ดังนั้นตอนที่เขาอยู่ฉินโจวในขั้นตอนการผลิตบทเพลงโดยทั่วไปแล้วเขาล้วนมีส่วนร่วม และในสถานการณ์ยกเว้นเท่านั้นถึงจะส่งต่อให้คนอื่น อย่างไรก็ดีตนมาอยู่ที่ฉีโจวได้ไม่นานจะให้บริษัทย่อยบ่มเพาะนักร้องออกมากลุ่มหนึ่งก็คงไม่ทันการแล้ว กู้เฉียงอวินตกประหม่าขึ้นมา เขาสัมผัสได้ว่าหลินเยียนหัวเสียแล้ว เรื่องอื่นเขาอาจคิดหาวิธีขึ้นมาได้แต่เรื่องนี้เขาอับจนหนทางจริงๆเขาไม่มีเงินเหลือมากพอให้ทำธุรกิจปั้นนักร้อง หลินเยียนรู้ถึงความลำบากใจของกู้เฉียงอวินจึงเอ่ยขึ้นมาว่า ครั้งนี้ช่างเถอะครับถึงยังไงพวกคุณก็ดำเนินการตามสัญญา แต่หลังจากนี้ก่อนเซ็นสัญญารบกวนแจ้งกับผู้ว่าจ้างให้ชัดเจนนะครับว่าการอัดเพลงและเลือกนักร้องผมต้องการสิทธิ์ในการตัดสินใจ อุบ คุณกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย นี่มันหาเรื่องผู้ว่าจ้างหรือไง กู้เฉียงอวินรู้สึกว่าตนกำลังจะบ้าตาย ตัวแทนหลินไม่มีกฎข้อนี้หรอกนะครับสถานการณ์เป็นแบบนี้เวลาที่เซ็นสัญญาอะไรเทือกนี้ โดยทั่วไปแล้วจะเป็นผู้ว่าจ้างที่ยื่นข้อเสนอพวกเราไม่มีสิทธิ์ตั้งเงื่อนไขผู้ว่าจ้างเป็นท่านพ่อพวกเราออกเพลงมาก็พอแล้ว หลินเยียนเหลือบมองกู้เฉียงอวิน กู้เฉียงอวินรีบเปลี่ยนคำพูด แน่นอนว่าผมไม่ได้บอกว่าพวกเราเป็นลูกของผู้ว่าจ้างต่อให้พวกเราเป็นลูกแต่คุณย่อมไม่ใช่ แต่ถึงอย่างนั้นว่ากันจากตลาดของชีโจเลยนะครับพวกเราไม่มีสิทธิ์จะไปต่อรองกับผู้ว่าจ้างจริงๆพวกเขาไม่ทำให้เราลำบากใจเราก็แทบจะจุดธูปไหว้แล้วล่ะ งั้นก็ไม่ต้องเซ็นครับ หลินเยียนไม่คิดอ่อนข้อ ต่อให้ผู้ว่าจ้างจะให้หลินเยียนเปลี่ยนเพลงหลินเยียนก็จะคิดสระตะอย่างเหมาะสม ตราบใดที่ความต้องการของผู้ว่าจ้างนั้นเป็นสิ่งที่หลินเยียนเห็นว่าสมเหตุสมผล การเซ็นสัญญาเป็นเรื่องของความซื่อสัตย์ แต่การส่งเพลงไปโดยตรงหลังจากนี้หลินเยียนจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเพลงเหล่านี้ถูกนำไปปู้ยี่ปู้ยำอย่างไรเรื่องนี้หลินเยียนยอมรับไม่ได้ ตัวแทนหลิน กู้เฉียงอวินโน้มน้าว คุณต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าฉีโจวกับฉินโจวไม่เหมือนกันที่นี่ก็มีกฎของที่นี่ กรุณาทำตามที่ผมบอกด้วยนะครับ หลินเยียนค้อมศีรษะเล็กน้อยก่อนจะเดินกลับไปยังห้องทำงาน ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบหก ที่นั่งลำบาก หลินเยียนไม่ได้เก่งกาจเรื่องการเข้ากับคน ดังนั้นถึงแม้หลายวันต่อจากนี้เขาจะเข้าบริษัทตลอดแต่คนที่เขายังนับว่าคุ้นเคยก็เห็นจะมีเพียงสองพ่อลูกสกุลกู้เท่านั้น ส่วนสภาพแวดล้อมโดยรอบหลินเยียนปรับตัวได้แล้วอย่างรวดเร็ว ละแวกใกล้เคียงกับบริษัทมีร้านอาหารอยู่ สามสี่ ร้านเขาสลับกันไปลิ้มลองเรียบร้อย ที่นี่ต่างกับฉินโจว อาหารการกินของที่นี่ไม่เผ็ดเท่าไหร่เวลาทำอาหารมักเติมน้ำตาล หลินเยียนชื่นชอบอาหารรสจัด ดังนั้นจึงไม่คุ้นเคยสักเท่าไหร่แต่เขาก็ค้นพบอาหารที่ตนชอบจึงไม่ได้ถึงขั้นกินไม่ได้เลย สิ่งหนึ่งที่ควรค่าแก่การกล่าวถึงก็คือ ขนมของที่นี่รสชาติไม่เลวเลยบางครั้งหลินเยียนก็จะไปซื้อกลับมากินก่อนเลิกงาน ในตอนนั้นการเปิดภาคเรียนในฉีโจวก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆและเมื่อเหลือเวลาอีกสามวันก่อนเปิดภาคเรียน ในที่สุดบริษัทก็หาออเดอร์ใหม่ได้ รวดเร็วทันใจมากทีเดียว เพราะหากว่ากันตามปกติแล้วบริษัทต้องใช้เวลา หนึ่งถึงสอง เดือนถึงจะหาออเดอร์ใหม่ได้ ผู้ที่นำพาออเดอร์นี้มาก็คือกู้ตง แต่ที่ได้ออเดอร์นี้มาอันที่จริงไม่ใช่ความดีความชอบของบริษัทหากแต่เป็นความดีความชอบของเซียนอวี แรกเริ่มเดิมทีอีกฝ่ายก็ไม่ยินดีร่วมงานกับ Starlight Music สุดท้ายแล้วกู้ตงจึงงัดเซียนอวีออกมาใช้บอกว่าเขาเป็นนักแต่งเพลงมือทอง ซึ่งสำนักงานใหญ่ในฉินโจวส่งมาสามารถสร้างสรรค์เพลงประกอบให้อีกฝ่ายอีกฝ่ายถึงได้ตกลงปลงใจในที่สุด บริษัทให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก ยามที่อีกฝ่ายมาเจรจาสัญญาที่บริษัทกู้เฉียงอวินในฐานะผู้จัดการบริษัทถึงกับออกมาต้อนรับด้วยตนเอง สถานการณ์ของบริษัทคุณแย่กว่าที่ผมจินตนาการไว้อีกนะครับ หลังจากผู้ประสานงานของผู้ว่าจ้างลงจากรถก็มองดูตึกของบริษัทซึ่งสภาพและดูแสนจะธรรมดา ผู้ว่าจ้างในครั้งนี้เป็นบริษัทภาพยนตร์แห่งหนึ่งพวกเขาถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องหนึ่งและต้องการเพลงซาวด์แทร็ก ฮ่าฮ่า กู้เฉียงอวินหัวเราะอย่างประดักประเดิด ที่สำคัญคือคนมีความสามารถครับบริษัทของพวกเราเต็มไปด้วยคนมีความสามารถ โดยเฉพาะอาจารย์เซียนวีซึ่งเป็นตัวแทนของบริษัทเราเป็นอัจฉริยะจากมาตุภูมิแห่งดนตรีเชียวนะครับ เขาเป็นคนที่ผมขอร้องทางสำนักงานใหญ่อยู่นานเลยนะครับกว่าสำนักงานใหญ่ของเราจะยอมส่งเขามา ผู้ประสานงานฝั่งผู้ว่าจ้างเอ่ยเสียงเรียบ ถ้าไม่ใช่เพราะเซียนอวีผมไม่มาที่บริษัทของพวกคุณหรอกเพลงปลายักษ์ไม่เลวเลย ใช่ครับใช่ครับ กู้เฉียงอวินคุ้นเคยกับท่าทีของผู้ว่าจ้าง หลังเดินเข้าประตูมาเขาและกู้ตงก็พาอีกฝ่ายเข้าไปยังห้องรับแขก ผู้ว่าจ้างดื่มชาที่กู้ตงชงให้เอ่ยปากว่า ผมจะบอก request ก่อนพวกคุณลองดูว่าโอเคไหมพวกเราต้องการเพลงที่เกี่ยวกับความรักในเมืองใหญ่เป็นเพลง soundtrack request ของเขาละเอียดมากบรรยายโดยละเอียดเสร็จสรรพหนึ่งรอบ กู้เฉียงอวินวางท่าทางตั้งใจฟัง เมื่ออีกฝ่ายพูดจบกู้เฉียงอวินก็ถูฝ่ามือกล่าวว่า คืออย่างนี้นะครับ ผมเข้าใจ ผู้ประสานงานฝั่งผู้ว่าจ้างกล่าว เรื่องราคาใช่ไหมครับถ้าพวกคุณตกลงก็เพิ่มราคาได้ครับ ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นครับ กู้เฉียงอวินพูดอย่างลำบากใจ อาจารย์เซียนอวีเวลาเขียนเพลงมีเงื่อนไขข้อหนึ่งครับ ก็คือหลังจากเขียนเพลงแล้วทั้งเรื่องนักร้องแล้วก็การ produce เพลงเขาจะเป็นผู้ตัดสินใจครับ บรรยากาศนิ่งค้างไปหลายสิบวินาที กู้ตงถลึงตาเธอไม่รู้เรื่องนี้เลยสักนิด ผ่านไปนับสิบวินาที ผู้ประสานงานฝั่งผู้ว่าจ้างจ้องมองกู้เฉียงอวิน ผู้จัดการกู้จริงจังเหรอครับ ครับ กู้เฉียงอวินจนปัญญา เขาย่อมรู้ว่าออเดอร์นี้คุณภาพสูงมากทว่าไม่กี่วันมานี้เขาไปหาหลินเยียนหลายรอบแล้ว หลินเยเวียนก็ยังคงไม่ยินยอม ดังนั้นจึงทำได้เพียงกล้ำกลืนฝืนทนเจรจากับผู้ว่าจ้าง ก่อนที่ทุกคนจะนั่งจับเข่าเจรจาออเดอร์กันเขาถึงขั้นไม่กล้าเอ่ยถึงเรื่องนี้ด้วยซ้ำบริษัทก็เล็กแต่พูดจาใหญ่โตใช้ได้เลยนะครับ ผู้ประสานงานฝั่งผู้ว่าจ้างลุกขึ้นยืน รบกวนแล้วขอตัวครับ กู้เฉียงอวินกระวนกระวาย คุณพิจารณาอีกหน่อยเถอะนะครับเพลงปลายักษ์ก่อนหน้านี้เพลงรวมไปถึงการทำเพลงอาจารย์เซียนอวีเป็นคนรับผิดชอบเอง มีส่วนร่วมในการโปรดิวเพลงผมก็เข้าใจได้แต่ทางผมกำหนดตัวนักร้องไว้แล้วจะร้องได้ไม่ได้จะต้องถามความเห็นพวกคุณอีกเหรอ คนจากฝั่งผู้ว่าจ้างพูดอย่างหัวเสีย กู้เฉียงอวินรีบตอบว่า อาจารย์เซียนอวีเป็นมืออาชีพมากเลยนะครับ ผู้ประสานงานฝั่งผู้ว่าจ้างถลึงตาใส่กู้เฉียงอวิน บริษัทเรามีแผนกดนตรีโดยเฉพาะหรือคุณคิดว่าพวกเขาไม่มืออาชีพ ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นครับ สรุปแล้วเรื่องนี้พวกเรายอมรับไม่ได้ครับผมเชื่อว่าในฉีโจวคงมีผู้ว่าจ้างแค่ไม่เท่าไหร่หรอกที่จะยอมรับข้อเรียกร้องพันนี้ คนที่ไม่รู้อาจคิดไปว่าพวกคุณเป็นผู้ว่าจ้างซะมากกว่า ผู้ประสานงานฝั่งผู้ว่าจ้างเดินสะบัดแขนเสื้อพาคนของตนเดินกลับไป ก่อนที่จะออกไปปากยังคงบ่นพึมพำนี่เป็นครั้งแรกที่ผมเจอผู้รับงานที่ยื่นเงื่อนไขประเภทนี้มีสิทธิ์อะไรมาเรียกร้อง ขอโทษนะครับขอโทษด้วย หลังจากที่กู้เฉียงอวินส่งอีกฝ่ายไปแล้วสีหน้าเขาก็ย่ำแย่ลง กู้ตงซึ่งอยู่ด้านข้างมองกู้เฉียงอวิน เรื่องนี้จริงเหรอคะตัวแทนหลินเขา เป็นเรื่องจริง กู้เฉียงอวินถอนหายใจ กู้ตงพูดอย่างอับจนหนทาง กว่าจะได้ออเดอร์ตรงตามที่ต้องการมาน่าเสียดายพ่อลองไปคุยกับตัวแทนหลินอีกรอบดีไหมคะ กู้เฉียงอวินส่ายหน้า คุยมาตั้งหลายรอบแล้วคุยอีกรอบเขาคงรำคาญแย่แล้ว เข้าใจแล้วค่ะ กู้ตงกัดฟันเอ่ย หนูเชื่อว่าสุดท้ายก็จะมีคนยอมหนูจะไปหาอีกออเดอร์หนึ่งมาชื่อของอาจารย์เซียนอวีใช้ได้ผลมากเลยล่ะค่ะ กู้เฉียงอวินไม่พูดไม่จา เขารู้ว่าเรื่องนี้ยุ่งยากมากแค่ไหน ผู้ว่าจ้างในฉีโจวเป็นใหญ่จนเคยตัวทำไมซื้อเพลงสักเพลงจะต้องมาถูกเจ้าของผลงานชี้นิ้วสั่ง ชื่อเสียงของเซียนอวีไม่ได้มีส่วนช่วยมากนัก ท่าทีของผู้ว่าจ้างเมื่อครู่นับว่าดีแล้ว ถ้าหากเป็นพวกที่อารมณ์ร้อนน่ากลัวว่าคงจะระเบิดโทสะตรงนั้นเลย กู้ตงพูดปลอบใจว่า ไม่ต้องกังวลหรอกค่ะเป็นผู้ว่าจ้างนั่นแหละที่ไม่รู้จักของดีออเดอร์ของเมิ่งหลงของเราก็เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอคะ สุดท้ายอีกฝ่ายก็ยังอุตส่าห์ขอบคุณตัวแทนหลินหนูออกไปดีกว่าค่ะรอข่าวดีจากหนูแล้วกันนะ พูดจบกู้ตงก็ออกไป สีหน้าของกู้เฉียงอวินแลดูขมขื่น ดูจากบุคลิกและนิสัยเมื่อเทียบกับพ่อเพลงอย่างหยางจงหมิงซึ่งก่อนหน้านี้จะแสดงฝีมือที่ฉีโจวบ้างเป็นครั้งคราว ตัวแทนหลินไม่ได้น้อยหน้าไปกว่ากันเลยแฮะ เรื่องนี้แพร่สะพัดไปในบริษัทอย่างรวดเร็ว หลังจากทุกคนได้ฟังเรื่องเงื่อนไขของหลินเยียนแล้วก็งงไปตามกัน จริงหรือจ้อจี้ ตัวแทนหลินต้องการให้ทางผู้ว่าจ้างปล่อยสิทธิ์ในการเลือกนักร้องและอัดเพลง มีผู้ว่าจ้างตอบตกลงหรือเปล่า สองวันมานี้ฉันพยายามหาออเดอร์มาได้ต่อให้หามาได้แล้วอีกฝ่ายก็อาจไม่ตกลงกับเงื่อนไขของตัวแทนหลินสินะ หัวจะปวดไปหมด ฉันว่าฉีโจวคงจะไม่มีผู้ว่าจ้างที่ไหนยอมตกลงกับเงื่อนไขนี้หรอก ถึงฉันจะเข้าใจเงื่อนไขของตัวแทนหลินก็เถอะใครจะอยากให้คนอื่นมาตัดสินใจว่าเพลงที่ตัวเองใช้น้ำพักน้ำแรงเขียนออกมากลายเป็นแบบไหน ฉีโจวก็คือสวรรค์ของผู้ว่าจ้าง ออเดอร์นั้นที่ฉันทำปีที่แล้วพวกนายยังจำได้ใช่ไหมเห็นชัดๆว่าเป็นเพลงที่เหมาะให้ผู้ชายร้องแต่สุดท้ายพวกเขากลับไปหาเด็กผู้หญิงมาร้อง ตอนนั้นฉันโมโหแทบแย่แถมพวกเขายังมาโทษว่าเพลงฉันไม่ดีอีก เด็กผู้หญิงจะไปดึงจุดเด่นของเพลงออกมาได้ยังไง ทุกคนบ่นระคนแดกดันอยู่สักพักท้ายที่สุดแล้วก็กลับกลายเป็นทอดถอนใจอย่างจนปัญญา จะทำยังไงได้ล่ะไปหาออเดอร์กันต่อเถอะ ในตอนนั้นทุกคนล้วนแต่สัมผัสได้ว่าภาระนี้หนักอึ้งเหลือเกิน ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เร่เข้ามานักศึกษาคณะวิจิตรศิลป์ วันต่อมา ฉินโจว วิทยาลัยศิลปะฉินโจวเปิดเทอมเร็วกว่าที่ชีโจวหนึ่งวัน หน้าประตูวิทยาลัยมีรถจอดอยู่ไม่น้อยโดยมากแล้วเป็นรถที่มาส่งนักศึกษาใหม่ และบนรถสีแดงหนึ่งในนั้นก็มีเด็กผู้หญิงสองคนลงมา ถึงแล้ว ผู้หญิงทางฝั่งซ้ายคือหลินเซียนเธอเปิดกระโปรงหลังรถยกสัมภาระของหลินเหยาน้องสาวลงมา เธอแน่ใจใช่ไหมว่าจะอยู่หอวิทยาลัยอยู่ใกล้กับบ้านเรามากพี่ดูแลเธอก็สะดวกนะ ปีหนึ่งมีการศึกษาด้วยตัวเองตอนเย็น หลินเหยาบอก อยู่หอก็สะดวกดี หลินเซียนกล่าวกลั้วหัวเราะ คนอื่นพยายามจะออกไปอยู่ข้างนอกหนีการศึกษาด้วยตัวเองของปีหนึ่ง เธอกลับยืนกรานจะอยู่ที่นี่นี่ก็อยู่มหาลัยแล้วหลังจากนี้ไม่ต้องกดดันตัวเองขนาดนั้นแล้วนะ หนูชอบเรียนหนังสือ หลินเหยาช่วยพี่สาวยกกระเป๋า หลินเซียนยิ้มเอ่ย คำพูดนี้ถ้าออกมาจากปากคนอื่นพี่คงไม่เชื่อแต่ถ้าเธอพูดก็น่าเชื่อถือมากงั้นปีหนึ่งอยู่ที่วิทยาลัยก่อนแล้วกัน รอปีสองพวกเราค่อยออกไปอยู่ด้วยกัน ตอนนั้นพี่ชายเธอก็น่าจะกลับมาแล้ว หลินเหยาตอบ ได้ค่ะ หลินเซียนเอ่ยว่า ก่อนหน้านี้พี่เธอยังบอกว่าจะดูแลเธอแต่ตอนนี้กลับหายไปไม่เห็นแม้แต่เงาน่าจะทำได้แค่ดูแลออนไลน์ แต่การเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนเป็นโอกาสที่หาได้ยากตอนเธออยู่ปีสามก็ลองดูได้ หลินเหยาพูด อ้อ หลินเซียนหัวเราะอีกครั้งเห็นได้ชัดว่าคุ้นเคยกับบุคลิกของหลินเหยาแล้ว ในครอบครัวมีลูกสามคนหลินเยียนกับหลินเหยามีนิสัยใกล้เคียงกันที่สุด ทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นปฏิกิริยาท่าทางหรือทัศนคติต่อหลายๆอย่างหรือแม้แต่รสนิยมก็คล้ายคลึงกันมาก สองพี่น้องลากกระเป๋าเดินทางไป เมื่อถึงหน้าประตูวิทยาลัยจะมีผู้ประสานงานจากสมาคมนักศึกษาวิทยาลัยศิลปะฉินโจวรออยู่ นักศึกษาทุกคนที่เข้ามาอยู่ในวิทยาลัยจะต้องลงทะเบียนก่อน และเมื่อหลินเหยาบอกชื่อของตนรุ่นพี่ผู้รับผิดชอบการลงทะเบียนก็เงยหน้าขึ้นมาทันที เธอชื่อหลินเหยา หลินเหยาตอบ ค่ะ รุ่นพี่ที่รับผิดชอบการลงทะเบียนอ่านข้อมูลของหลินเหยาโดยละเอียดถี่ถ้วนก่อนเอ่ยขึ้นราวกับกำลังยืนยันตัวตน หลินเหยาคณะวิจิตรศิลป์เศกหนึ่งปีนี้อายุสิบแปดมาจากเมืองอวินฉันพูดถูกใช่ไหม มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าคะ หลินเซียนมองอีกฝ่ายอย่างประหลาดใจ รุ่นพี่คนนี้พยักหน้าอย่างยิ้มแย้มหลังจากนั้นจู่ๆก็หันไปตะโกนเรียกกลุ่มคนซึ่งอยู่ไกลออกไป รุ่นพี่จงคนที่พวกพี่หามาแล้วนะคนนี้คือหลินเหยา หลินเซียนกับน้องสาวชะงักไป ทันใดนั้นไกลออกไปก็มีคนกรูกันเข้ามาหัวหน้าที่นำมาชื่อว่าจงอวีวิ่งเข้ามาหาหลินเหยาแต่ไกลพร้อมเอ่ยด้วยใบหน้าเปี่ยมรอยยิ้ม เธอคือหลินเหยาน้องสาวของหลินเยียนใช่ไหมเขาให้พวกเราดูแลเธอให้ดีเดี๋ยวพวกเราถือกระเป๋าให้ หลินเซียน ยังไม่ทันรอให้ตั้งสติคนกลุ่มนี้ก็แบ่งกันถือของเสร็จสรรพจากนั้นจงอวีก็ยิ้มเอ่ย เดี๋ยวผมพาไปที่หอวิทยาลัยให้นักศึกษาที่พักหอในใช้พวกเครื่องนอนที่เหมือนกัน อีกเดี๋ยวฉันจะให้รุ่นพี่ผู้หญิงคนนั้นพาเธอไปรับ รุ่นน้องหลินเหยา ทุกคนในคณะวิจิตรศิลป์ต่างก็รีบเอ่ยทักทาย หลินเซียนรู้สึกได้ถึงเพียงความสับสนในใจ รอยยิ้มของจงอวียังคงประดับบนใบหน้านำทางไปพลางอธิบายให้หลินเหยาฟัง วิทยาลัยศิลปะฉินโจวของเราสวยมากเลยนะฝั่งตะวันออกเป็นป่าเล็กๆผืนหนึ่ง ฝั่งตะวันตกเป็นสวนดอกไม้ขนาดใหญ่ทิศเหนือเป็นทะเลสาบคนขุด พวกเราส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาคณะวิจิตรศิลป์ปีสี่ถ้าเธอได้แบ่งเสกแล้วอย่าลืมบอกฉันนะ ที่ปรึกษาของปีหนึ่งฉันรู้จักทุกคนจะได้ไปบอกให้ถ้าในชีวิตประจำวันต้องการหรือเดือดร้อนอะไรก็บอกฉันได้เลย รุ่นพี่อย่างพวกเราอยู่ในวิทยาลัยก็พอจะพึ่งพาได้อยู่นะ หลินเซียน เธอสัมผัสได้ถึงการดูแลเอาใจใส่ที่หลินเยียนมีต่อหลินเหยาเพียงแต่ภาพเหตุการณ์นี้เป็นเดจาวูที่ยังจำชัด เธอขบคิดอยู่นานกว่าจะมีปฏิกิริยาตอบสนองนักศึกษากลุ่มนี้กระตือรือร้นกับน้องสาวของเธอมาก เหมือนกับท่าทีที่หัวหน้าบรรณาธิการกับบรรณาธิการบริหารมีต่อเธอตอนที่ตนเพิ่งเข้าไปในคลังหนังสือซิลเวอร์บลูไม่มีผิดเพี้ยน เดี๋ยวก่อนแปลกๆอยู่นะ สองเรื่องนี้เกี่ยวข้องกันหรือเปล่า สีหน้าของหลินเซียนแลดูคลางแคลงใจแต่ก็ยังนึกไม่ออกสักทีว่าจุดสำคัญอยู่ตรงไหนกันแน่ ส่วนหลินเหยายังคงเยือกเย็นต่างกับปฏิกิริยาตอบสนองของหลินเซียนต่อสถานการณ์เดียวกันโดยสิ้นเชิงประหนึ่งว่าเรื่องทั้งหมดอยู่ในความคาดหมาย นักศึกษาจำนวนมากอยู่ไกลออกไป เมื่อเห็นรุ่นพี่ชายหญิงต่างห้อมล้อมคอยช่วยเหลือรุ่นน้องนักศึกษาปีหนึ่งก็ล้วนมีสีหน้าฉงนใจ คงไม่ใช่เพราะทุกคนหลงเสน่ห์ใบหน้าสวยของน้องผู้หญิงคนนี้หรอกละมั้ง ผู้หญิงคณะวิจิตรศิลป์มีแต่คนหน้าตาดีคนที่สวยพริ้งเพราใกล้เคียงกับหลินเหยาก็มีไม่น้อย ไม่เห็นจะมีใครได้รับการดูแลเป็นพิเศษระดับนี้เลยมิหนำซ้ำในบรรดานักศึกษากลุ่มนี้ยังมีรุ่นพี่ผู้หญิงอยู่ตั้งหลายคน หลินเซียนโทรหาหลินเยียน เนื่องจากความต่างของเขตเวลาในตอนนั้นหลินเยียนเพิ่งตื่นนอนได้ไม่นานหลังจากที่ได้รับโทรศัพท์จากพี่สาวก็อธิบายว่า จงอวีผมรู้จักก่อนหน้านี้ฝากให้เขาดูแลน้องให้ดีไม่ได้เป็นคนไม่ดีอะไรพี่วางใจเถอะ เข้าใจแล้ว ในที่สุดหลินเซียนก็เบาใจลง ในตอนนั้นจงอวีก็ยังคงพูดคุยกับหลินเหยากระตือรือร้นเสียจนแลดูราวกับมีเจตนาอื่นแอบแฝง เดี๋ยวรุ่นน้องเอาของไปเก็บในหอแล้วมาดูชมรมจิตรกรรมของพวกเราได้นะ ท่านเทพอยู่ที่ชมรมจิตรกรรมของพวกเราเขาเป็นถึงบุคคลที่มีชื่อเสียงนักศึกษาครึ่งชมรมก็เรียนกับเขาทั้งนั้น หลินเหยาถาม ท่านเทพ ก็พี่ชายของเธอไง หลินเหยาพยักหน้าราวกับกำลังใช้ความคิด จงอวีกับผู้คนโดยรอบสบตากันลอบยิ้มอยู่ในใจบุคลิกท่าทางแบบนี้เหมือนเขาออกมาจากท่านเทพ ตอนนี้ท่านเทพไปเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนที่ฉีโจวเห็นลักษณะนิสัยของน้องสาวและพี่ชายเหมือนกันแบบนี้ ก็ทำให้รู้สึกคุ้นเคยสนิทสนมขึ้นอีกหลายส่วน อะไรฟระเนี่ย มีเพียงหลินเซียนที่เก็บอาการไม่ได้เธอได้ยินคนเหล่านี้พูดคุยกันทันใดนั้นก็รู้สึกว่าตนมองหลินเยียนไม่ออกแล้ว เจ้าน้องชายคนนี้มีเรื่องที่ปิดบังไม่ยอมบอกเธอทำไมถึงรู้สึกว่าเขาแค่พูดคำเดียว ทั้งคณะวิจิตรศิลป์ก็แทบจะญาตราทัพมาเป็นองครักษ์ให้น้องสาวกันหมด เขาไม่ได้อยู่สาขาการประพันธ์เพลงหรอกเหรอ ในตอนนี้สมองของหลินเซียนก็เด็บภาพหลินเยียนใส่ยะยิ้มแต่หลินเยียนก็ไม่มีทางใส่ยะยิ้มแบบนั้นแน่ และที่ตึกเรียนของคณะวิจิตรศิลป์ ในห้องทำงานคณบดีคงอันมองผู้ช่วยด้วยความประหลาดใจ คุณบอกว่าวันนี้น้องสาวของหลินเยียนมาเข้าเรียนที่วิทยาลัยศิลปะฉินโจวของเราแถมยังเข้าคณะวิจิตรศิลป์ด้วย ผู้ช่วยพยักหน้า ใช่ครับ คงอันเอ่ย ชื่ออะไร ผู้ช่วยตอบ ชื่อหลินเหยาครับ คงอันเดินกลับไปกลับมาทันใดนั้นรอยยิ้มก็ผุดพรายบนใบหน้า ถึงแม้จะดึงตัวหลินเยียนมาที่คณะวิจิตรศิลป์ไม่ได้แต่น้องสาวของเขามาที่นี่แล้ว หลังจากนี้เขาจะไม่ใส่ใจคณะวิจิตรศิลป์อีกก็คงไม่สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่คุณว่างั้นไหม ผู้ช่วย คงอันกล่าวว่า เสกที่มาตรฐานสูงสุดในปีหนึ่งคือเสกหนึ่งคุณไปจัดการหน่อยให้หลินเหยาไปอยู่เสกหนึ่งแล้วกัน บอกกับที่ปรึกษาเสกนั้นด้วยช่างเถอะเดี๋ยวผมไปคุยกับที่ปรึกษาเองว่านักศึกษาคนนี้สำคัญมาก ผู้ช่วยพยักหน้า คงอันกล่าวกลั้วหัวเราะ ถ้าหลินเหยามีพรสวรรค์ได้สักครึ่งของพี่ชายหลังจากนี้ผมจะสอนด้วยตัวเอง คุณเองก็ว่าน่าสนใจใช่ไหมล่ะพี่ชายหัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ไม่ยอมมาคณะวิจิตรศิลป์ส่วนน้องสาวยื่นเข้ามาที่นี่เลย เห็นได้ชัดว่าหลินเยียนมีชะตากับคณะวิจิตรศิลป์ของเราไม่จบสิ้น ผู้ช่วย ความฝังใจนี่มันน่ากลัวจริงๆเลย